คนดูครับ ผมขอร้องครับ กดไลค์เถอะครับ กดเถอะครับ มันมันไม่ยากเลยครับคนดู กดกดไลค์เถอะครับ ผมพูดดีๆแล้วครับ ขอบคุณครับ
โอเคนะครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยช่อง AT Cover นะครับผมวันนี้ผมก็จะมานะครับผมนะ สอนทำฮาคิ rainbow กับน้องคูโรมินะครับผมนะอ่าโอเคนะครับผมก็วิธีการทำฮาคิ rainbow เนี่ย ผมก็จะมาบอกในคลิปนี้นะครับสำหรับคนที่อยากได้จะได้เอ่อฮาคิ rainbow นั่นเองนะครับผมนะอ่าโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าฮาคิ rainbow เป็นไงนะครับ <coughs> นี่นะครับนี่นะครับมันก็จะเป็นฮาคิที่มันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับผมนะไม่มีวันสิ้นสุดนะครับอ่าก็จะเป็นฮาคิที่รวมสีทั้งหมดในเกมนั่นเองนะครับผมนะซึ่งวิธีการหาเนี่ยให้ทุกคนนะผมไปหาดอกไม้นั่นเองนะครับผมซึ่งดอกไม้หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ดอกไม้จะหน้าตาเป็นเอ่อดอกไม้หน้าตาเป็นอยู่ไหนวะนี่ครับดอกไม้ <coughs> ดอกไม้จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็นเดี๋ยวปิดฮาคิก่อนอันนี้ครับ ดอกไม้มันจะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะเนี่ยดอกดอกไม้นะครับเนี่ยอันนี้คือดอกไม้นะท่านผู้ชมนะอ่ะพอทุกคนนะครับได้ดอกไม้แล้วใช่ไหมครับอ่ะแล้วให้ทุกคนนะผมเฮ้ยลืมบอกไป <laughs> ดอกไม้หายยังไงใช่ไหมอ่ะดอกไม้นะผมทุกคนต้อง on เซิร์ฟประมาณ สามสิบ นาทีขึ้นไปนะครับผมนะซึ่งจะมีดอกไม้เกิดนะครับผมซึ่งทุกคนต้องหาดอกไม้ถึง สาม ดอกนั่นเองนะครับซึ่งสามดอกไม้นะครับต้องให้ทุกคนหาสามดอกไม้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกแค่สามจุดนะครับในการเกิดของไอ้ดอกไม้นั่นเองนะครับผมก็จะบอกเลยนะว่าดอกไม้เกิดตรงไหนบ้างนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวมาบอกเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมมาเดี๋ยว <coughs> โอเคนะครับผมมาซึ่งดอกไม้เนี่ยทุกคนต้อง on เซิร์ฟสามสิบนาทีขึ้นไปนั่นเองนะครับผมนะโอเค จุดแรกของการเกิดดอกไม้นะครับให้ทุกคนนะไปที่เกาะแรกเลยนะผู้ชมนะอ่าจุดแรกใช่ไหมอ่าจุดแรก จุดแรกของการเกิดดอกไม้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะนั่นหนึ่งให้ทุกคนไปที่เกาะแรกนะครับแต่ว่า เอ็น พี ซี Render อ่ะโอเคนะครับผมซึ่งจุดแรกนะครับมันจะเกิดตรงนี้นะครับ นี่ จุดแรกดอกไม้จะเกิดตรงนี้นะครับ on serve สามสิบนาทีนะคลิปนี้จะบอกแค่สามจุดนะครับผมนะมันจะมีประมาณเอ่อห้าจุดเนี่ยแหละครับก็ไปหาเองแล้วที่เหลือนะครับอ่ะโอเคครับจุดที่สองนะครับ จุดที่สองของการเกิดดอกไม้ก็จะอยู่ที่เกาะ AT Spawner นะครับผมนะอ่าโอเคนะครับ ก็คือเกาะไอสุคุนะบอสนั่นเองนะโอเคนะครับผมนะก็ให้ทุกคนนะมันจะไม่เกิดตรงนี้นะมาแถวๆนี้แหละอ่ะซึ่งมันจะเกิดตรงนี้นะครับ จุดที่สองนะครับมันจะเกิดตรงนี้นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะอ่าตรงนี้นะท่านผู้ชม โอเคครับผมต่อไปจุดที่สามนะครับ จุดที่สามจะไปที่เกาะไอ เอ่อเกาะ King Kong Tower นี่ครับผมเป็นเกาะที่แบบเป็นเกาะตึกอะเออเป็นเกาะแบบ เอ่อเกาะแบบว่าแนวแบบว่าเอ่อไคจูหมายเลขแปดอะไรประมาณนี้นะซึ่งมันจะเกิดตรงไหนวะเออเกิดตรงนี้นะครับอ่ามันจะเกิดตรงนี้นะ นี่นะ จุดที่สามนะมันจะเกิด ตรงนี้แหละครับมั้งนะไม่รู้เหมือนกันจำไม่ค่อยได้นะครับ แต่น่าจะเกิดตรงนี้แหละจุดที่สามนะครับเออน่าจะเกิดเกิดตรงนี้นะเออมั้งนะครับผู้ชมก็ไปพิจารณากันดูนะครับนะครับผมนะอาจจะเกิดตรงแถวๆนี้ก็ได้นะครับผมนะโอเคนะครับประมาณนี้ครับผมโอเคพอทุกคนหาครบสามดอกนะครับผมนะ หาครบสามดอกให้ทุกคนไปที่เกาะเอ่อไอเซนนะครับผมนะแนะนำให้ทำในเซิร์ฟวีนะครับเพราะว่ามันจะได้ง่ายๆนะครับคนจะได้ไม่แย่งนะครับตอนที่มันเกิดนะครับอ่ะโอเคนะครับผม ไป ให้ทุกคนมาที่เกาะไอเซนนะครับผมแล้วก็เจอกับตรงนี้ด้านหลังเกาะมันจะมีกับ เอ็น พี ซี เอ่อเครื่องหมายแบบงงๆอยู่นะครับท่านผู้ชมนะให้ทุกคนเอาเอาเอ่อดอกมาสามดอกนะครับผมจะเสกนะครับเพราะผมเป็นแอดมินนั่นเองนะครับผมค่อนข้างจะเก่งที่สุดในเกมนะเอาง่ายๆนะท่านผู้ชมมา โอเคนะพอทุกคนมีดอกไม้ครบสามดอกนะครับผมนะ อ่ะมันก็จะหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยนะท่านผู้ชมนะอ่ะให้ทุกคนเอาคุยกับมันนะครับ อ่ะคุยกับมันเสร็จปุ๊บใช่ปะ ทุกคนก็จะได้ฮาคิมาเลยเว้ยอันนี้คือแบบโห การทำเนี่ย เอ่อมันค่อนข้างที่จะง่ายครับแต่ว่าต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับสักนิดหนึ่งไม่เยอะมากนะท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับผมก็ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมอุดหนุนร้านไก่ตัน เอ ที Shop แล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ถึงห้าสิบไลค์นะท่านผู้ชมนะก็กดติดตามผมด้วยนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
โอ้ยขี้เกียจฟาร์มว่ามีร้านไหนขายรหัสราคาถูกบ้างวะอยากได้แบบเทพชิบหาย แต่กูไม่อยากซื้อแพงอดีตประเด็นจะมีร้านไหนบ้างวะไอ้เหี้ยเอ้ยเครียดชิบหาย
นั่นเหรอนี่นายอยากได้รหัสเทปเทปแต่ว่าไม่มีงบใช่ไหมล่ะฉันแนะนำร้านนี้เลย เอ ที Shop ร้านบริการหายไกลตลาดค่าถูกเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งบาทนั่นเอง มีทั้งระบบสุ่มและระบบการันตีสามารถซื้อได้ทั้งแบบสุ่มและการันตีได้เลย และมีรหัสเทปเริ่มต้นเพียงแค่ สี่สิบ บาทนั่นเองโคตรจะคุ้มเลยแต่รหัสอย่างเทพมีผลถาวรเต็มแบบบึมบัมซัมเบย์สามารถซื้อได้เลยที่ เอ ที Shop